เช้านี้ที่ชลบุรีอากาศหนาวแล้วนะครับ สดชื่นเย็นสบาย เรามาชมสวนฝรั่งหงจ้วนสือของเรากันนะครับ ที่เรา ทำของเราไว้นะครับ ต <coughs> อนนี้ก็เจริญงอกงามดี จากที่ซื้อมาต้นประมาณสามสิบเซนนะครับหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัด ตอนนี้ผ่านไปประมาณ หนึ่งเดือนสองเดือนเดือนที่สามนะครับดูมาดูผลงานของเดือนที่สามกันว่ามันมีอะไรพัฒนาไปบ้างนะครับ หลังจากตัดแต่ง ทรงต้นใส่แต่งให้เป็นพุ่มนะครับ ดูที่ต้นที่หนึ่งเลยครับ หลังจากเราตัดแต่งประมาณสัก สิบวัน ก็แตกยอดนะครับ ส่วน ที่ผ่านมาสองเดือน ที่ออกดอกแล้วก็เริ่มมีผลผลิตเริ่มลูกใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็แตกยอด แตกยอดกันหมดทุกต้นนะครับและแถมมีดอกออกมาด้วยนะครับ เห็นดอกหรือเปล่า ไม่โฟกัสนะครับ อะไรที่เราตัดแต่ง <coughs> กิ่งปุ๊บมันก็จะออกดอก นะ มีลูกแล้วเริ่มมีลูกแล้วสามเดือนก็ ไว้ผลได้นะครับต้นหนึ่งประมาณสักสองลูก แตกยอดออกลูกนะครับ ต้นหนึ่งไว้สักลูกสองลูกไว้ชิมนะครับอย่าไปเพิ่งไว้ขาย ถ้าไว้ขายมันจะทำให้ต้นมัน โทรมนะครับเหมือนคนยังไม่โตแล้ว ต้องมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ต้นมันโทรม <coughs> สักสองลูกกำลังดีนะครับ อย่าให้เยอะกว่านี้มัน ต้นไม้เขาจะ ดูแลตัวเองไม่ไหวนะครับ ก็มีลูกมีอะไรกันหมด ออกดอก สามเดือน ดอกกำลังตูมเลยแตก แตกยอดก็แตกออกลูกก็ออกนะครับ ตรงไหนที่พอเขาจะออกได้เขาก็ออก ของก็แตกยอดมาด้วยนะครับ ส่วนการบำรุงรักษาเราก็ดูแลให้ดี นะครับ นี่ลูกโตแล้ว ออกดอกออกดอกดอกบาน นะครับ ดูแลดีเรื่อง ปุ๋ยนะครับสักสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนเราก็ต้องใส่กันทีถ้าสิบห้าวันก็ใส่น้อยหน่อย ถ้าหนึ่งเดือนก็ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเดือนละครั้งมันก็ เขาก็พอกินนะครับ แต่ก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าเกิดสิบห้าวันก็ดีเหมือนเราได้กินอาหาร เข้มข้นอยู่เรื่อยๆรสชาติดีนะต้นไม้ก็อาจจะ มี ความเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดเราใส่เป็นเดือนก็ประมาณสักปลายๆเดือนรสชาติอาหารก็จะจืดหน่อย ก่อยหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่อร่อย <laughs> เราก็แบ่งแยกเอาแล้วแต่ความสะดวกนะครับ เรื่องลงแมลงก็ต้องฉีดพวกกันเชื้อรานะครับพวกกันเชื้อราเนี่ยสำคัญส่วนมากคนไม่เข้าใจ มีทั้งสองแบบมีทั้งแมลงกัดมีทั้งเชื้อราเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ เชื้อราก็ใช้บาซิลัส <coughs> ซับซิลิสนะครับบาซิลัสซับซิลิสเป็น สารอินทรีย์เป็นสารที่ปลอดภัยต่อมนุษย์และสัตว์นะครับ แล้วก็ไตรโคเดอร์มา บาซิลัสซับซิลิสก็ใช้ ทางใบนะครับส่วนไตรโคเดอร์มาก็ใช้ทางรากใช้ทางดินนะครับใช้ให้ถูกพื้นที่ นะครับอย่าใช้มั่วบางทีผลผลิตมันอาจจะ ไม่เห็นไม่เห็นผลอย่างที่เราทำนะครับแล้วก็อีกสำคัญก็คือเรื่องของแมลง แมลงก็ใช้ อะไรเอ่ย เดี๋ยวลืมชื่อเลย <coughs> บิวเวเรีย ถ้าแมลงก็ใช้บิวเรียเมทาไลเซียมนะครับฉีดพ่น พ่นบ่อย ได้เลยนะครับเพราะเป็นสารอินทรีย์ที่สวนเราก็ใช้สารอินทรีย์ซะส่วนมากนะครับไม่ได้ใช้สารเคมี นะครับก็ บิวเรียเมทาไลเซียมสำหรับป้องกันแมลงนะครับ กำจัดแมลงป้องกันแมลงนะครับดีที่สุดนะครับถ้าไม่มีก็น้ำส้มควันไม้นะครับ ทำไปนะครับว่าดูจากลักษณะของมะนาวก็ได้นะครับ ปกติมะนาวเนี่ยจะโดนแมลงเข้าทำลายทุกสวนนะครับใบหงิกใบงอใบ แต่ที่สวนจะใช้ต้นบิวเรีย แทบจะไม่มีร่องรอยของแมลงเลยนะครับ แมลงจะน้อยมากนะครับเราสามารถที่จะบังคับ สถานการณ์ของ ต้นไม้ให้อยู่ในความปกติได้นะครับ ถ้าเป็นสวนที่ไม่ได้ดูแลก็ดูจากใบรู้เลยนะครับพวกส้มพวก มะกรูดมะนาว ส้มโออะไรพวกนี้นะครับพวกนี้จะมีผลแม้กระทั่ง ต้นไม้ประเภทเลื้อยนะครับพวกเถาเลื้อยพวกนี้แมลงชอบ กิ่งมันหวานกรอบก็ จะโดนแมลงเข้าทำลายก็ใช้ประมาณนี้ นะครับเช้านี้ที่สวนของเรานะครับหงจ้วนสือชลบุรี นะครับเรามีสองที่ก็คือที่จังหวัดน่านแล้วก็ที่ จังหวัดชลบุรีถ้าท่านที่จังหวัดน่านก็จะเป็นสวนลงดินเลย นะครับมีเยอะอันนั้นสวนใหญ่ ที่ชลบุรีเราก็สวนเล็กปลูกไว้สำหรับ ขายต้นนะครับ ขายต้นพันธุ์ ขายกิ่งพันธุ์ แล้วก็ขายผล นะครับ เราลองดูสถานการณ์ที่ ฝรั่งกำลังเป็นที่นิยมนะครับ มีความนิยมสูงตอนนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์สนใจยกเข่งไปเลยเนี่ยนะครับ เข่ง ที่วางอยู่เนี่ยครับ พร้อมออกลูกเนี่ย เอาไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นกิ่งนะฮะสองร้อยบาท นะครับ ถ้าเกิดเป็นเข่งก็หกร้อยบาทนะครับ กิ่งถุงดำนะครับ ใส่ถุงดำรากเดินพร้อม อในการนำลงปลูกดินได้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็มาดูกัน โทรเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม สนใจนะครับ ตอนนี้ต้นแรกเลย กำลังงามเลย มีทั้งยอดทั้งใบ สวยงามทั้งดอกทั้งลูกที่ติดแล้ว ต้นนี้จัดไปหกลูกนะครับ ว่าจะเด็ดออกอยู่ แต่ยังเลือกไม่ถูก ทำใจไม่ได้ จะเอาลูกไหนดีนะ เด็ดทิ้งนะครับ ก็จะไว้ประมาณสักสี่ลูกพอนะครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้จะสมบูรณ์หน่อย มีลูกเยอะนะครับ ก็ใครสนใจก็มาก่อนได้ เลือกก่อน มาก่อนเลือกก่อนนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ไม่มีดินจะปลูกก็ปลูกในเข่งนะครับ แต่หมั่นต้องหมั่นเติมปุ๋ย นะครับ ทุกสิบห้าวันควรจะเติมครั้งหนึ่ง เพราะว่า <coughs> ในเข่งสารอาหารมันน้อย มันรากเขาไม่ได้ไปไหนไม่เหมือนในดินนะครับ เราต้อง ให้อาหารเขาเยอะนิดนึงนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ชลบุรี หงจ้วนสือ สุดยอดแห่งฝรั่ง ที่เดียวในชลบุรี สวัสดีครับ